Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ครัวพี่ศิรินะคะ จะพาเพื่อนๆเข้าครัวนะคะ ก็จะมาทำเมนู ข้าวต้มผัดนะคะ เป็นข้าวต้มมัด ข้าวต้มผัดค่ะ แล้วก็ อันนี้วัตถุดิบในวันนี้ที่เราต้องทำข้าวต้มมัดเนี่ยนะคะ ก็ คือเราได้กล้วยมาจากสวนป้าศิรินะคะ เราก็มันก็หวีใหญ่มากเลย เราก็มาทำ ข้าวต้ม ผัด นะคะ แล้วก็มาดัดแปลงเป็นเป็นเมนูอร่อยอร่อย ไปดูวัตถุดิบในการทำกันเลยค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ สิ่งแรกเลยเราก็นำข้าวเหนียวเคี่ยวงูนะคะ เราก็ไปแช่ไว้ก่อนนะคะ เราใช้ข้าวเหนียวเคี่ยวงูเพราะว่าเม็ดมันสวยค่ะ นี่นะคะ เราไปแช่แล้วนะคะ อันนี้แช่มาแล้วประมาณสี่ชั่วโมงนะคะ ก็เริ่มนิ่มแล้วนะคะ ข้าวก็เริ่มเริ่มนิ่มนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปผัดนะคะ ถั่วดำนะคะ มาถั่วดำ ถั่วดำนี่เราเอาไปแช่ล้างน้ำนะคะ ล้างน้ำออกแล้วเราก็เอาไปต้มให้สุกพอประมาณนะคะ นี่นะคะ สุกแล้ว กล้วยน้ำว้าหมีเบ้อเร่อเลยค่ะ เห็นไหมคะ กล้วยน้ำว้านะคะ นี่เราก็ไม่ได้ใช้แบบ ไม่ได้ใช้กล้วยที่มันงอมมากนะคะ เราใช้กล้วยที่มันสุก อันนี้เป็นกล้วยเปลือกบางนะคะ สุกหอมอร่อย นี่จะสุก นี่สุกมาได้สองวันแล้วค่ะ กะทิเราวันนี้เราใช้เป็นกะทิอร่อยดี เป็นกะทิกล่องนะคะ เพราะว่าเราออกไปหาซื้อกะทิไม่ได้นะ เรากลัวโควิด แล้วก็มีน้ำตาล น้ำตาลเราใช้เป็นน้ำตาลทรายแดงนะคะ นี่ ค่ะ แล้วก็มีเกลือ เกลือมาตัดรสนะคะ นิดนึงค่ะ อันนี้คือวัตถุดิบทั้งหมดที่เราต้องใช้ทำในวันนี้นะคะเพื่อนๆ และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือใบตอง ใบตองเนี่ยนะคะ ใบตองเราเตรียมเอาไว้แล้วนี่ที่เราปูพื้นอยู่ข้างล่างนี้นะคะ เราเตรียมไว้แล้วไว้ห่อค่ะ นี่นะคะ คือวัตถุดิบทั้งหมดที่เราใช้ทำในวันนี้ค่ะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆไปติดตามชมนะคะ ว่าเรา จะทำข้าวต้มผัดวันนี้ จะออกมาหน้าตาเป็นยังไงนะคะ จะอร่อยไหมนะคะ ถ้าอร่อยเราจะบอกเพื่อนๆว่าแนะนำว่าสูตรนี้อร่อยแน่นะคะ แต่ถ้าไม่อร่อยก็ยังไม่ต้องทำตามนะคะ ดูวิธีการทำได้เลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆ ก่อนอื่นเราก็มาดูวิธีการทำ ข้าวต้มผัดนะคะ ข้าวต้มผัดข้าวต้มมัดนะคะ เราก็มาดูวิธีการทำว่าเราจะทำอะไร ยังไงก่อน ตอนนี้เราก็เอากะทิลงไปเคี่ยวก่อนค่ะ เอากะทิลงไปเคี่ยวน้ำให้สุกแตกมันก่อน อื่นนะคะ เทกะทิลงไป กะทิประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ เคี่ยวก่อน ใช้ไฟกลางนะคะเคี่ยว เราจะใส่เกลือนะคะเพื่อนๆ เราจะใส่เกลือลงไปนะคะ ลงไปเคี่ยวกับกะทิ เราใช้ใส่เกลือไปประมาณนี้นะคะ ก็ประมาณหนึ่งช้อนชา
เกลือใส่ตามพอดี เกลือใส่จักหน่อย น้ำตาลเกลือ
จากนั้นเราก็จะเติมน้ำตาลนะคะเพื่อนๆ เอาน้ำตาลใส่ลงไป เติมน้ำตาลก็ ค่ะเพื่อนๆ นี่เราก็จะใช้กะทินะคะ ลงไปเคี่ยวนะคะ เราตอนเคี่ยวเนี่ยนะ เราก็จะใส่เกลือนะคะ แล้วก็น้ำตาลนะคะ เอาลงไปเคี่ยวนะคะ เคี่ยวกะทิให้พอเดือดนะคะ เราก็จะดูว่ากะทิพอเดือดแล้ว เนื้อกะทิจะเข้มข้นขึ้นนะคะ แล้วก็จะมีฟองมันเกิดขึ้นนะคะ เราก็จะเอาข้าวลงไปผัดนะคะ เราก็เคี่ยวไปก่อน ใช้ไฟกลางนะคะเพื่อนๆ ใช้ไฟกลางเคี่ยวนะคะ อ่าเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็กะทิเราก็ได้ที่แล้วใช่ไหมคะ นี่นะคะ เกิดความมันแล้วก็ความเข้มข้นเราจะดูที่กะทิจะเริ่มจากขอบกระทะเนี่ยนะคะ เป็นเหนียวเหนียวเหมือนแป้งแล้วนะคะ เราก็จะใส่ข้าวลงไปผัดค่ะ ใส่ลงไปเลย เราใช้ไฟกลางนะคะ ไฟกลางถึงก็อ่อนนะคะ เราค่อยๆผัด ใส่ลงไป เราจะใช้เวลาผัดข้าวเนี่ยจนกว่ากะทิจะแห้งหมาดนะคะเพื่อนๆ
เอาน้ำตาลใส่อีกเลย น้ำตาลหนักกับน้ำกะทิข้าวมันยังไม่ได้สุกเลย
ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะเราก็ผัดกะทิจนถึงทั่วเนื้อข้าวหมดแล้วเราก็เอาถั่วลงไปนะคะเพื่อนๆ ถั่วที่เราต้มแล้วนะคะ ก็ลงไป ผัดให้เข้ากัน ค่อยผัด ต้องผัดไม่ให้ข้าวมันติดกระทะนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูตอนที่มันสุกแล้วนะคะ ตอนนี้ขอผัดข้าวก่อน ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็ มาถึงขั้นตอนวิธีผัดข้าวนะคะเพื่อนๆ นี่ผัดข้าว เราก็ผัดได้ที่แล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็จะทำการห่อแล้วค่ะ เวลาผัดข้าวนี้นะคะเพื่อนๆ เราใส่ ข้าวลงไปผัด เราอย่าให้ข้าวเป็น จับกันเป็นก้อนนะคะ เราต้อง รีบๆผัดเพื่อจะซุยข้าวให้กะทิได้แห้งเร็วนะคะ เนี่ยนะคะ อย่างนี้ถือว่าผัดได้ดีนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ อย่างนี้ถือว่าผัดได้สวยค่ะ กะทิก็แห้งแล้วพร้อมแล้วไปดูวิธีการ มัดกันได้แล้วค่ะ ห่อข้าวต้มนะคะ ไปดูเลยค่ะ อร่อยแน่นอนนะคะเพื่อนๆ สูตรนี้อร่อยค่ะ อร่อยนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบก็ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ให้เราทำคลิปต่อไป และอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อไปของเรา แต่ตอนนี้เราไปตามชมการห่อข้าวต้มอีกรอบหนึ่งนะคะ ไปเลยค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็นข้าวที่เราผัดแล้วนะคะ แล้วนี่ก็คือกล้วยนะคะ กล้วยจากสวนป้าสิรินะคะ แล้วก็กล้วยลูกหนึ่งนี่แบ่งครึ่งนะคะ นี่ แบ่งออกมาครึ่งหนึ่ง แล้วเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนตอนห่อนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เราก็มา ถึงขั้นตอนที่เราต้องห่อข้าวต้มแล้วใช่ไหมคะ อันนี้ แล้วก็กล้วยใส่ลงไป ห่อมัด มัดเดียวอิ่มเลยนะคะเพื่อนๆ
เกิดมาก็ไม่เคยห่อนะคะพี่น้อง <coughs> เอายกขึ้นสูงหน่อยก็ได้ นี่แม่ <laughs> เข้ามาใส่ในมัดข้าวต้มนี่นะ เกิดมาไม่เคยห่อเด้อ สวยไม่สวยก็ กินเอาเนาะพี่น้อง สวยไม่สวยก็ กิน ห่อก็ไม่ค่อยเป็นหรอกค่ะ อยากห่อเนาะ
โอ้เห็บกินขาแล้ว
อ่ะ
โอ้
นี่นะคะ เสร็จแล้วค่ะ
ไม่เห็นสวยเลยพี่น้องเลย
บีบข้าวต้มนะคะ นี่ก็เป็นมัดแล้วค่ะ หนึ่งมัด นี่ มัดแล้ว อันนี้เราใช้ วัตถุดิบจาก ต้นกล้วยของสวนป้าสิริทั้งหมดนะคะ เมนูนี้นะคะ เป็นที่เป็น เชือกตอกที่เราเอามามัดนี่เราก็ใช้เป็นก้านกล้วยนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ นี่ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆข้าวต้มมัดนะคะ นะคะเมนูนี้สวยงามค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ